ในโลกใบนี้เมื่อเด็กหนุ่มหน้าตาดีอายุถึงเกณฑ์ตามกฎหมายเขาจะถูกอสูรเลือกให้ไปเป็นเจ้าสาวและผู้ที่ถูกเลือกก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เด็กหนุ่มคนนั้นเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่อายุเข้าเกณฑ์สมรสแล้วและด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาในไม่ช้าเขาก็ถูกอสูรตนหนึ่งเลือกวันรุ่งขึ้นหลังจากได้รับแจ้งว่าเขาถูกเลือกเด็กหนุ่มก็ได้ไปจดทะเบียนสมรสกับอสูรตนนั้นตามข้อบังคับเจ้าอสูรพูดไม่ได้และมักจะตอบเขาด้วยการงับหัวเบาๆเสมอหลังแต่งงานรัฐบาลได้จัดสรรบ้านหลังใหม่ให้ทั้งสองจึงย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่อย่างรวดเร็วแต่ทว่าเจ้าอสูรกลับติดอยู่หน้าประตูเข้าบ้านไม่ได้เพราะตัวสูงเกินไปเด็กหนุ่มเดินเข้าไปเพื่อจะช่วยแต่สุดท้ายเขากลับเป็นฝ่ายโอบกอดอสูรตนนั้นร่างของมันมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนิ่มซึ่งทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเขารู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันทีและปรารถนาที่จะได้อยู่ในอ้อมแขนของอสูรตลอดไปเขาพบว่าอสูรที่ตัวสูงใหญ่ดูอุยอ้ายนั้นกลับเคลื่อนไหวได้รวดเร็วทั้งยังมีหางสีดำที่น่ารักน่าเอ็นดูอีกด้วยจากนั้นเด็กหนุ่มก็ได้ยินเสียงท้องของอสูรร้องเสียงดังเพราะความหิวเมื่อเขาเห็นเจ้าอสูรหยิบก้อนอิฐขึ้นมาแล้วเริ่มกินมันเขาก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากด้วยความกังวลว่าอสูรจะขาดสารอาหารเด็กหนุ่มจึงลงมือทำอาหารอร่อยๆให้มันกินเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณเจ้าอสูรก็จะงับหัวของเด็กหนุ่มอย่างมีความสุขและอ่อนโยนเด็กหนุ่มผู้เป็นเด็กกำพร้าต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมาโดยตลอดแต่ตอนนี้เขามีอสูรขนฟูอยู่เป็นเพื่อนแล้วทั้งสองมักจะนอนกลางวันด้วยกันในยามบ่ายที่แดดกำลังดีหรือแม้กระทั่งอาบน้ำด้วยกันเมื่อเวลาผ่านไปเด็กหนุ่มก็ยิ่งชอบการใช้ชีวิตอยู่กับอสูรมากขึ้นเรื่อยๆถึงขนาดนำใบเมเปิลมากองเป็นพื้นให้เป็นรูปทรงเหมือนเจ้าอสูรเลยทีเดียวอยู่มาวันหนึ่งเด็กหนุ่มเกิดเป็นหวัดขึ้นมาจึงต้องกลับบ้านไปกินยาและพักผ่อนโชคดีที่หมอบอกว่าไข้หวัดของเขาจะไม่ติดต่อสู่อสูรแต่ด้วยความเป็นห่วงเด็กหนุ่มอย่างมากเจ้าอสูรจึงไม่ยอมกินอะไรเลยทั้งวันเด็กหนุ่มรู้สึกมึนหัวเล็กน้อยแต่เจ้าอสูรก็ทำเพียงแค่กอดเขาไว้ในวันต่อมาเด็กหนุ่มซึ่งได้รับการดูแลเป็นอย่างดีก็หายเป็นปกติเจ้าอสูรจึงรีบวิ่งออกไปกินก้อนอิฐข้างนอกทันทีเมื่อเด็กหนุ่มไปโรงเรียนเจ้าอสูรก็จะเดินไปส่งเขาถึงที่แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตมหึมามันจึงไม่สามารถเข้าไปข้างในได้และต้องรออยู่ด้านนอกทว่าเมื่อเด็กหนุ่มเดินเข้ามาในห้องเรียนเขาก็เห็นเจ้าอสูรพาดตัวอยู่บนขอบหน้าต่างและกำลังมองมาที่เขาเพื่อนของเด็กหนุ่มไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับภาพที่เห็นนะเพราะตัวเขาเองก็เป็นเจ้าสาวของอสูรเช่นกันปัญหาใหญ่ที่สุดของเพื่อนคนนี้ก็คืออสูรมักจะผลัดขนบ่อยๆเด็กหนุ่มเผลอไปถอดหมวกของมันออกอสูรตนนั้นเกลียดการให้คนอื่นเห็นบริเวณที่ขนร่วงมากที่สุดดังนั้นใครก็ตามที่ถอดหมวกของมันออกจะถูกสาปแต่ดูเหมือนว่าเส้นผมของเด็กหนุ่มจะยังคงปกติดีทันใดนั้นเองลมกระโชกหนึ่งก็พัดเอาปอยขนของอสูรตนนั้นปลิวหลุดไปเมื่อได้เห็นว่าอสูรยอมที่จะทนรับคำสาปแทนเด็กหนุ่มเพื่อนของเขาก็ซาบซึ้งจนน้ำตาไหล